พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีต้องการให้หน่วยงานด้านความมั่นคงนั้น ได้มาเรียนชี้แจงถึงงานที่ทางด้านของความมั่นคงนั้นได้ดำเนินการ ผมเองนั้นดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีดูแลด้านความมั่นคง นะครับก็มีหน่วยงานต่างๆที่ผมได้รับผิดชอบนั้นอยู่หลายหน่วยงาน สี่กระทรวงที่ผมรับก็คือกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงแรงงานและยังมีหน่วยงานด้านความมั่นคงคือสภาความมั่นคงแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และกับการ บูรณาการด้านการข่าว นั้นงานทางด้านความมั่นคงนั้นมันจะเชื่อมโยงกันในหลายด้าน หลายหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของความเหลื่อมล้ำความเป็นธรรมในสังคมซึ่งจำเป็นที่จะต้องเรียนให้กับ พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ในวันนี้ผมก็จะได้ให้ ท่านประชาชนทั้งหลายนั้นได้รับทราบว่า งานเกี่ยวกับเรื่องของการทวงคืนผืนป่า งานบุกรุกผืนป่านั้น จะดำเนินการไปได้อย่างไรนั้นก็จะได้ให้กับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านได้มาเรียนชี้แจงว่าท่านได้ทำอะไรไปบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบุกรุกทำลายป่าและการทวงคืนผืนป่าเพื่อให้กับประชาชนได้มีที่ทำกิน ในโอกาสต่อไป ผมก็จะได้ให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พลเอก ดาพงษ์รัตนสุวรรณ มาเรียนชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนครับ
ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากท้องถิ่นที่มากที่สุดนะครับแล้วเราโชคดีที่ท่านผู้ว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทย วันนี้อยู่กับดิฉันนิสารัตน์อมรักษ์นะคะ
เต็มที่กับเราทางฝ่ายทหารนะครับ
ในช่วงต้นรายการนั้นนะคะท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ทางตำรวจเนี่ยเราก็โชคดี เราก็เลยผมก็มั่นใจนะว่าจะสำเร็จ ไม่มากก็น้อยประเด็นคือว่า
ท่านให้ นโยบายนะคะของรัฐบาลซึ่งมีหลากหลายภารกิจที่สำคัญ
ภาคประชาชนต้องเข้มแข็ง
หนึ่งในนั้นก็คือภารกิจเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อว่า เมื่อรัฐบาลนี้ไป จะกี่ปีผมไม่รู้นะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาติดตาม
รัฐบาลใหม่มาถ้าท่านเข้มแข็งเขาก็ต้องตามท่านครับ
การทำงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ
เขาก็ต้องเอาเสียงประชาชนเป็นหลัก รัฐบาลไหนก็ต้องเอาเสียงแต่ท่านไปอ่อนแอตามเขา
ในเรื่องของการตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เราจะมาติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ
กลับมาอย่างเดิมครับผมมั่นใจอย่างนั้น ผมไม่อยู่ค้ำฟ้า นะครับ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าแต่ระบบ กับความต้องการของประชาชนเนี่ยเป็นหัวใจ
ทุกอย่างต้องทำให้เข้มแข็ง
ขออนุญาตค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและในขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณค่ะท่านคะหนู ขออนุญาตเรียนถามค่ะในเรื่องของนโยบายการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ค่ะว่านโยบายนี้ค่ะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็นโยบายนี้เป็นอะไรอย่างไรบ้างอยากให้ท่านอธิบายสั้นๆค่ะ
โอเค อ่า ก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลนี้โดยท่านนายกเนี่ยได้แถลงต่อรัฐสภาต่อสภาไปเหมือนกันว่าหนึ่งนี่คือเราต้องเอา
ค่ะ
แก้ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่านะครับเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมผมสรุปสั้นๆนิดหนึ่งว่าป่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราถูกบุกรุกเฉลี่ยปีละ
ค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่
ค่ะ
และที่ผ่านมาได้คืนปีละประมาณทักไม่ถึง ห้าหมื่น ไร่ขาดทุนปีละ สองแสน ไร่ทุกปี
ค่ะ
ย้อนหลังไปในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เดิมที่เราคิดว่าเราจะต้องเอาป่าคืนให้ได้ยี่สิบหกล้านไร่ยี่สิบหกไร่นี่ตัวเลขที่มาจากไหนตัวเลขที่มาจากว่าเดิม
ค่ะ
มีอยู่หนึ่งร้อยสอง เอามายี่สิบหกเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อืม ค่ะ
นั่นแหละจะทำให้ระบบนิเวศของประเทศไทยสมบูรณ์ แต่ปรากฏว่าในสิบปีที่ผ่านมาแทนที่จะเอาป่าคืนมาไอ้ห้าหมื่นที่แต่ละปีเนี่ยมันหายไปปีละสองแสนเจ็ดขาดทุนไปอีกสองแสนสองล้านไร่
ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้เราต้องเหนื่อยขึ้นมาท่านนายกหันมา สั่งกระทรวงทรัพย์ว่าให้ไปดูแล้วก็วางมาตรการดำเนินการ เราก็มาดูพื้นที่ที่เราจะต้องดำเนินการที่ผ่านมาเราก็ทำครับทำกันมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ในในนโยบายเรื่องนี้เนี่ยเราทำมาตั้งแต่ที่รัฐบาลนี้เข้ามา จนมาเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ท่านนายกท่านก็มองว่ามันเรามีปัญหาเรื่องราคายางก็เอานโยบายเนี้ยมาทำเรื่องยางซะก่อนด้วยเหตุผลที่ทำยางเนี่ยมันมีอยู่สองเหตุผลหลัก
ค่ะ
นะครับแก้ปัญหาเรื่องการบุกรุกยางยางพาราเนี่ยนะครับหนึ่ง เราจะดูพื้นที่ต้นน้ำก่อนตรงนี้เนี่ยที่อำเภอน้ำหนาวที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับมันเป็นพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำป่าสักน้ำมันจะไหลลงไปจนถึงถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ตัวเลขที่เท่าที่ผมทราบเนี่ยในสามปีย้อนหลังห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดเนี่ยน้ำในเขื่อนป่าสักเหลืออยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืมค่ะ
มันน้อยมากในขณะเดียวกันที่ปีห้าสี่ที่เราเจอ
ลดลงไป
วิกฤตน้ำท่วมเนี่ย มันโล้นไปหมดมันก็ทำให้น้ำไหลไปท่วมกรุงเทพกับพื้นที่ภาคกลางนะครับนี่คือผลกระทบเราก็หันมาดูพื้นที่ต้นน้ำ
ค่ะ
ผลพลอยได้ประการหนึ่งคือว่าการที่เราลดพื้นที่ยางพาราเนี่ย ที่บุกรุกเอายางพาราก่อนเนี่ยมันจะลด ปริมาณยางในท้องตลาดจะทำให้ราคายางเนี่ยมันขึ้น
ค่ะ
เรียนอย่างนี้ สวนยางพื้นที่ปลูกยางในประเทศไทยมียี่สิบสองล้านไร่
ค่ะ
บุกรุกป่ากับอุทยานปลูกยางเนี่ย ห้าจุดห้า ล้านคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่า
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยางในท้องตลาดทุกวันนี้เนี่ยเป็นยางเถื่อนก็ต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้เราก็เริ่มดำเนินการนี่คือที่มาของการทำโครงการ
อืม ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ท่านได้ดำเนินนโยบายนี้มาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ท่านได้ประสบกับปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ทีแรกคิดเหมือนกันก็กลัวเหมือนกันแต่ปรากฏว่าเราได้รับความร่วมมือเอาเรื่องการทำงานก่อนเราได้รับความร่วมมืออย่างดีมากๆจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยกระทรวงมหาดไทยจากทางทหารโดยเฉพาะกองทัพบกว่าพื้นที่กองทัพบกเขาเยอะนะครับทางกรมน
ค่ะ
นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
คือทุกคนได้ผนึกกำลังกันจริงๆก็อย่างที่เรียกว่าเข้มแข็งจริงๆแล้วก็เป็นเป็นเป็นทิศทางเดียวกันจริง
ค่ะ
ๆลงมาทำงานอันนี้ผมทำให้ไอ้ที่ผมกังวลทีแรกก็เบาลงไปตรงนี้ แต่พอเราลงมาทำแล้วนะครับสิ่งที่เรากลัวคือกลัวว่าคือนโยบายเรื่องนี้เนี่ยเราจะเน้นนายทุนก่อนผมลืมบอกไปเรายังไม่อยากไปดำเนินการกับชาวบ้านที่เขาจนๆผมก็กลัวว่า
ค่ะ
จะไปจับผิดคนภาษางานนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เลยต้องกำหนดมาตรการกันให้ชัดว่า ก็มีสี่อย่างชัดๆเลยข้อหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ที่จะเข้าดำเนินการเนี่ยต้องไม่มีเอกสารสิทธิ์
ค่ะต้องไม่มี
เพราะถ้าชาวบ้านเอาเอกสารสิทธิ์มายืนยันเดี๋ยวทะเลาะกันเลยเอกสารสิทธิ์อีกว่ามันถูกมันผิดเอาแบบไม่มีก่อนสองเนี่ยจะต้องไม่ใช่ราษฎรที่เขาได้รับการผ่อนผันตามมติคณะรัฐมนตรีเดือนมิถุนายนปีสี่สิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาอยู่ในกลุ่มนี้ยังไม่ไปแตะ นะซึ่งมีปลูกยางเยอะเหมือนกันนะครับ ประเด็นที่สามเนี่ยเราก็บอกว่าคุณเข้าแล้วเนี่ย คุณต้องเอาผู้นำท้องถิ่นเข้า
อืมค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านสำคัญมากเพราะเขาจะรู้ว่าแปลงนี้เป็นของนายทุน
ใช่ค่ะ
เวลามีชาวบ้านมาโวยวายเขาจะรู้ว่าชาวบ้านคนนี้เนี่ยชาวบ้านจริงหรือเป็นนอมินีของนายทุนผู้ใหญ่จะรู้ เราก็ต้องผมต้องเชื่อเขา ประการสุดท้ายเนี่ย เราเนี่ย กระทรวงทรัพย์เป็นคนทำแผนทั้งประเทศ ทุกป่าพัน พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดป่ามีแผนหมดแล้วรู้จุดว่าที่ไหนบุกรุกยังรู้หมด
ค่ะ
ทำแผนยาวไปแล้ว แต่เราก็จะลงตามแผนแต่เรายังผมก็ขอท่านรัฐมนตรีมหาดไทยว่าขอให้ท่านผู้ว่าเนี่ยเป็นเป็นแบบ
ค่ะ
ซี อี โอ เลยในการ operation นี้เพราะทุกครั้งที่จะเข้าพื้นที่เนี่ยจะต้องไปคุยกับผู้ว่าก่อนเพราะผู้ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยเช็คกับนายอำเภอแล้วว่าเอ้ยอันนี้มันไม่แน่ใจเป้าหมายนี่มันในทุนหรือเปล่า
ไม่ถูกต้อง
ก็ปรับได้ก็ให้อำนาจท่านผู้ว่าคือเรามีมาตรการสี่ชั้นเพื่อไม่ให้ไปกระทบคนจน
ค่ะ ค่ะ
แต่ ก็มีบ้าง ก็อาจจะมีบ้างถ้ามีเราก็จะรีเช็คให้เป็นรายๆไปว่ามันเป็นยังไงแล้วก็จะหาทางเยียวยาให้เขา
ค่ะ
เอ่อสิ่งหนึ่งที่เรารับทราบมาที่ชาวบ้านขอมาก็คือว่า จากนั้นแนวทางที่เราจะดำเนินการคือตัดทิ้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือไว้สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
แหมเขาเอ่อเขาขอใช้ประโยชน์จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ก็ต้องเรียนก่อนว่า ไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมันเป็นต้นยางของรัฐแล้วนะ
ค่ะ
ทั้งหมดเป็นต้นยางของรัฐไม่ใช่ของเขาแล้วนะ
ค่ะ
การที่คุณจะมาใช้เนี่ยของเดิมมันผิดกฎหมาย
อืม
เราต้องกลับไปทำให้มันถูกกฎหมายซะก่อน
ค่ะ
ผมจะต้องไปคุยกับใครต้องไปคุยกับกระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทยดูมาตรการว่าจะชดเชยหรือเยียวยาชาวบ้านที่รับผลกระทบ กลุ่มนี้อย่างไร
ค่ะ
ที่ไม่ใช่นายทุนนะฮะกลุ่มนี้อย่างไรนะคำว่ากลุ่มนี้คืออาจจะมีราษฎรที่เข้ามารับจ้างกรีดยางแล้วเขารายได้เขาหายไปก็ต้องมาดูกันอันนี้ก็ขอเวลานิดหนึ่งจะรีบทำเรื่องนี้นะครับก็จะมาเยียวยาเขาแต่นึกถึงจริงๆเพราะนายกสั่งเลยว่าต้องดูคนจน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องใส่ใจในเรื่องของประชาชนเป็นสำคัญ
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะทีนี้ในเรื่องของพื้นที่ค่ะท่านคะตรงนี้นี่ก็คือพื้นที่ที่ประสบปัญหาด้วยใช่ไหมคะทีนี้ท่านมีนโยบายในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ค่ะกับพื้นที่อื่นๆด้วยไหมคะนอกจากพื้นที่ตรงนี้แล้วค่ะ
อืม อ๋อขอบคุณใช่ใช่นี่มันมีกระแสข่าวนะหาว่าเจ้าที่กระทรวงผมเนี่ยทำเฉพาะเหนือกับอีสานเพื่อจะทำให้ราคายางทางใต้ขึ้นผมก็แหม
ค่ะ
ก็เอาละเขาอาจจะไม่ทราบข้อมูลนะครับแต่ข้อมูลจริงๆเนี่ยปีนี้เป้าเราเนี่ยหกแสนไร่หกแสนไร่เนี่ย
ค่ะ
คุณเชื่อไหมว่าเป็นของภาคใต้เนี่ยสองแสนเจ็ดเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวแต่ที่เหลือเนี่ยคือภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ที่เหลืออีกสามแสนกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
เดี๋ยวถึงเวลาแน่ลงแน่นะครับลงแน่เหมือนกันแหละครับทำทั่วทั้งประเทศแหละครับไม่ได้ไม่ได้ว่าจะมาเลือกทำภาคไหนภาคไหน
ค่ะ ค่ะแต่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ แต่เราต้องยอมรับว่าตรงนี้มันพื้นที่ต้นน้ำ
ค่ะ อ๋อค่ะ สุดท้ายค่ะท่านคะในเมื่อในอนาคตถ้าเกิดว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหานี้ค่ะเสร็จสิ้น ต่อไปเนี่ยค่ะท่านมีมาตรการที่จะทำอย่างไรในการแก้ไขปัญหาเรื่องของนายทุนที่จะเข้ามาอีกค่ะซึ่งอาจจะไม่จบไม่สิ้นนะคะ
ใช่ใช่เป็นคำเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับ
ค่ะ
เราผมก็คิดวางแผนไปแล้วไม่ใช่ผมอะทีมงานกระทรวงเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพย์กรมป่าไม้กรมอะไรคิดไปแล้วเราจะคิดมีอยู่สองมาตรการหลัก หนึ่ง คือของเจ้าหน้าที่เองว่าเราจะทำไง
ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยที่มีหน้าที่ดูแลป่าเนี่ยคุณเขามีคนน้อยนะครับแล้วก็พื้นที่ป่าก็กว้างใหญ่เขาก็เราก็ไม่สามารถจะหาเฮลิคอปเตอร์เขาได้หมดหรอก
ค่ะ
เราก็จะใช้วิธีนี้ครับจะใช้แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศเราประสานกับจิสด้าแล้วในแนวคิดที่เราจะทำเนี่ยคือว่าแผนที่นี้จะต้องอัปเดตทุกห้วงเวลาอาจจะมาทุกเดือนหรือทุกสองเดือนแล้วแต่ว่าจิสด้าจะทำให้เราได้แค่ไหน แล้วเจ้าหน้าที่ผมก็จะนั่งดูความเปลี่ยนแปลงของมันมันจะเห็นครับในภาพถ่ายทางอากาศถ้าเห็นตรงไหนบุกรุกปั๊บมันสามารถเอากำลังเข้าได้ทันที
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะไปนั่งลาดตระเวนทุกวันได้มันไม่เห็นครับ นั่นคือแนวทางที่หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเจ้าที่นอกจากทำนี้แล้วเนี่ยเจ้าที่ผมเมื่อผมทำเครื่องมือเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องรับผิดชอบถ้ามีการบุกรุกอีกเขาต้องรับผิดชอบที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เขาเหมือนกับปล่อยปละละเลยหนึ่งเครื่องมือเขาไม่พอ
ค่ะ
สองเขาถูกอิทธิพลในท้องที่
ใช่ค่ะอาจจะเกรงกลัวค่ะ
ช่วยก็ก็ต้องเข้าใจแล้วต้องช่วยเขา
ค่ะ
จากนี้ไปไม่ได้แล้ว ความสำเร็จอยู่ที่มาตรการที่สองคือชาวบ้าน คือเมื่อเราได้พื้นที่คืนมา <coughs> นะครับ เขาเลยจะเป็นคนดูให้เรา เราก็ต้องไปหาวิธีว่าทำยังไงป่าที่ได้คืนมาเนี่ยชาวบ้านณจุดนั้นๆจะได้ประโยชน์จากป่านั้น มนุษย์นะถ้าได้ประโยชน์จะรักษา
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ได้ประโยชน์เขาก็ดูไปอย่างนั้นแหละ ซึ่งเรามีหลายแนวทางครับไม่ว่าจะเป็นป่าเศรษฐกิจชุมชนนะครับ ซึ่งเขาสามารถเอาไม้ไปใช้ประโยชน์ได้หรือป่าชุมชนที่เขาจะไปเก็บของป่าได้หรือแม้กระทั่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้เนี่ย เขาใช้ประโยชน์ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยเราดูแลรอบป่าให้เราแล้วเขาจะได้ปลูกป่าทดแทนให้เราด้วยนะครับนั่นคือแนวคิดนะฮะซึ่งผมคิดว่าก็คงต้องแนวนี้ความสำเร็จอยู่ที่ที่ประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เท่านั้น
ค่ะก็หวังว่าจะให้นโยบายนี้ประสบความสำเร็จโดยเร็วนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
น่าหมดเลย
อืมแล้วท่าน
ยางทั้งนั้นนี่
ค่ะ
ยางหมดเนี่ยที่เราคืนมาสามประมาณ สามพัน ไร่นะครับ
คุณผู้ชมคะและในขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านคะในฐานะที่ท่านต้องนำนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้มาปฏิบัติค่ะท่านมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็เราได้ปฏิบัติการตามนโยบายของรัฐบาลคสชและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเปิดปฏิบัติการในเรื่องเกี่ยวกับป่าสักยั่งยืน
ค่ะ
นะครับ ก็อยากเรียนว่าเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการปัญหาบุกรุกทำลายป่าไม้เนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับโดยเฉพาะเพชรบูรณ์เป็นต้นน้ำสำคัญคือต้นน้ำป่าสัก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สภาพพื้นที่ป่าของเราเนี่ยปัจจุบันเราเหลือเพียงในเขตจังหวัดเราเนี่ยเหลือเพียง สองจุดสี่ ล้านไร่นะครับซึ่ง
อืมค่ะ
จากข้อมูลเดิมเนี่ยเรามีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ สองจุดเก้า ล้านไร่มันเกือบ ห้าแสน ไร่เนี่ยสูญหายไป
ค่ะ
นะครับจากการที่เราได้ดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการกับ ตามแนวนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะยึดโดยเฉพาะกลุ่ม นายทุนที่มาปลูกสวนยางพาราในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งเออย่างอำเภอน้ำหนาวเนี่ยเป็นเป็นต้นนะครับเราก็ได้ดำเนินการยึดมาแล้วนะครับกว่า
ค่ะ
ห้าพันเจ็ดร้อย ไร่สำหรับในภาพรวมจากการดำเนินการในรอบสองเดือนเศษที่ผ่านมา เรายึดคืนได้แล้วถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่เศษ
ค่ะ
นะ
เรียกว่าทางจังหวัดก็ได้นำนโยบายของรัฐบาลมาปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ในวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้มาสัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอ่อผมเป็นหัวหน้าชุดเอ่อปฏิบัติการชื่อชุดพยัคฆ์ไพรนะฮะก็คงจะได้ยินกันเพราะว่า
ค่ะ
หน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยเราไปทั่วประเทศนะฮะคดีใหญ่ๆนะฮะคดีใหญ่ๆซึ่งเป็นคดีผู้มีอิทธิพลนะคดีที่มันมีมูลค่าเยอะ
ค่ะ
พื้นที่เยอะเนี่ยเราจะไปสองก็เนี่ยตอนนี้ภารกิจตัวหลักๆก็คือเรื่องทวงคืนเรื่องป่าต้นน้ำนะฮะเนี่ยจากกลุ่มทุนกลุ่มทุนนะฮะเราจะทำเฉพาะกลุ่มทุนคนจนเราไม่ไม่ไม่รังแก
ค่ะ ค่ะ
คนจนเราต้องต้องช่วยเหลือเขานะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นภารกิจซึ่ง หนักหนาสาหัสนะฮะ
ค่ะ
สี่แสนไร่นะฮะแต่ว่าถ้าผมมองทำได้นะฮะทำในรูปแบบของป่าสักโมเดลนะฮะ อย่างที่เห็นอยู่นะฮะความร่วมมือของกลุ่มพี่น้อง
ค่ะ
กลุ่มผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะท่านนายอำเภอท่านผู้ว่านะฮะทางตำรวจ
ค่ะ
ถือว่าชัดเจนต้องร่วมกันอันนี้เป็นของเรื่องการผนึกกำลัง
ค่ะ
อย่างเงี้ย มาเอาพื้นที่ที่เป็นป่าต้นน้ำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วมาทำเป็นพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย
อืม
ยังไงมันก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ
ค่ะ
ช่วงแล้งก็แล้งตอนนี้เราตกงานนะภาคกลางเนี่ยคนตกงานทำนาไม่ได้ หลายล้านคนนะฮะสามสี่เดือนที่ผ่านมาที่บอกทำไมเศรษฐกิจมันไม่ดีมันจะไม่ไม่ดียังไงก็ในเมื่อเกือบสิบล้านคนเนี่ยไม่ได้ทำนาเขาอยู่เฉยๆอ่ะเพราะว่าป่าต้นน้ำเนี่ยมันไม่ป้อนน้ำลงไปที่เขื่อนนะฮะมันอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่านี่ก็เป็นหน่วยปฏิบัติการนะคะที่ถือว่าเป็นกลไกสำคัญของการเข้าไปแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ค่ะ อยากทราบว่านโยบายการทวงคืนผืนป่าของรัฐบาลเนี่ยจะมีประโยชน์หรือว่ามีผลที่ดีต่อประชาชนแล้วก็ พื้นที่นี้ยังไงบ้างคะ
ถ้ารัฐบาลได้นำมาให้กับผู้ที่มีฐานะยากไร้มาดูแลกันในรูปของกลุ่มในรูปของประชาชนในรูปของ ป่าชุมชนจะให้ประโยชน์ได้มากเพราะเราสามารถที่จะดูแลกันได้นะคะเพื่อให้เป็นประโยชน์แล้วก็เก็บหาของป่ากินเป็นอาหารได้
ค่ะ อืมค่ะ
คือ
ถ้าโครงการตัวนี้ถ้าทำทำสำเร็จผมว่าดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ บ้านเราเนี่ยมันอยู่ป่าต้นน้ำนะครับ เพราะว่า หนึ่งถ้าทำจริง แต่ส่วนมากผมกลัวกลัวมาแล้วก็หายไปขอให้จริงครับ
ค่ะ
เอาอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
จะเป็นผลดีของชาวบ้านนะ
ดีครับ
จะเป็นผลดีต่อชาวบ้านทุกคนนะคะ
ครับ ครับ
และพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลอยากให้พี่เนี่ยร่วมกันพิทักษ์แล้วก็ดูแลผืนป่าแห่งนี้คือเป็นหูเป็นตาให้กันและกันคิดว่าเราพร้อมที่จะทำในสิ่งนี้ให้กับรัฐบาลไหมคะ
ครับ
ค่ะเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ครับพร้อมพร้อมพร้อมจะดูครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าโครงการสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะพี่ๆทุกคนก็พร้อมอย่างเต็มที่เลยนะคะที่จะช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับรัฐบาลค่ะ
ถึงเวลานี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่จะต้องดำเนินการ ดำเนินการเอาพื้นป่าคืนจากการบุกรุก จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นสวนยางหรือการบุกรุกทำไร่อะไรก็ตามเนี่ย เราป่าไม้เราทำลายไปมาก ก็อาจจะมีผลกระทบแน่นอนนะครับต่อในทุนที่เคยทำไว้แล้วก็บางส่วนอาจจะกระทบถึงราษฎร แน่นอนว่านโยบายของรัฐบาลในช่วงแรกนี้เราจะเน้นในเรื่องดำเนินการกับนายทุนก่อนแต่ราษฎรชาวบ้านก็ต้องเข้าใจว่าตัวท่านนั้น ถ้าท่านบุกรุกป่าสงวนอยู่ ก็ถือว่าท่านดำเนินการบุกรุกเพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้รัฐบาลกำลังดำเนินหาดำเนินการหาทางแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินให้กับท่านนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงต้นนี้เราดำเนินการกับกลุ่มนายทุนก่อนเท่านั้นนะครับก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยขอบพระคุณครับ